มวยไทย ชัยสวัสดิ์เปิดสอนแล้ว ที่ ลำปาง การเรียนการสอน
กลับหลังหัน
ในวันนี้ นอกจากจะเรียนที่ลำปางดังในรูปนี้แล้ว นะครับ จะมีการเรียนออนไลน์ ผ่านไปที่ ดีทรอยต์ เมืองดีทรอยต์ อเมริกาด้วย
เอาเดินฉากถอยหลัง
นะครับ นักเรียนอีกคนนึง
บ่ชกนะเดินเดินไปได้
ก็กำลังเรียน ผ่าน
เริ่ม
ผ่านออนไลน์นะครับ เขาก็เรียนเหมือนกัน เขาแต่แต่ว่าเขาเขาเรียน เรียนผ่านออนไลน์ หมายถึงว่า
เอาเอามา
ผมตั้งกล้อง คอมพิวเตอร์ นะครับ ถ่ายทอดจากนี้
ไปเลยไปเลยเป็นอย่าง
ถ่ายทอดจากนี้ไป
บ่พ่อเหมือนก็ได้มันจะเป็นอย่าง
นะครับ นักเรียนอีกคนที่อเมริกาก็เรียนไปพร้อมกันด้วย มวยไทย ชัยสวัสดิ์ มุ่งเน้น ไปที่ หลบหลีกและตอบโต้ หรือว่ากลุ่ม เรียกชื่อ กลุ่มลูกไม้ พันลำ นะครับ หมายถึงว่าหลบหลีกออกไปอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยแล้วถึงตอบโต้ นะครับ ชุด ชุดลูกไม้ชุดนี้ที่กำลังทำอยู่นี้
เอาถอยมา
นะครับ ชื่อนารายณ์บั่นเสียน ซึ่งจะ ใช้ได้ทั้ง การตอบโต้ด้วยมือเปล่า และการตอบโต้ด้วยอาวุธ ซึ่งสัปดาห์สัปดาห์ต่อไป นะครับ การเรียน ผมจะถ่ายวิดีโอที่สองคนนี้นะครับ นักเรียนสองคนนี้ ตอบโต้ด้วยอาวุธ
เอา
นะครับ ลูกไม้เดียวกัน นะครับ หลบหลีก หลบหลีก ด้วยสลับฟันปลา หรือว่าเฉพาะเท้าเรียกว่าม้าย่อง นะครับ เป็น ลูกไม้หลบหลีก ไปในตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าตอบโต้ การลุกด้วยลูกถีบนะครับ ลูกถีบตรง สองคนนี้กำลังเรียนวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้น ยัง ยังไม่ไม่ดีพร้อมทุกทุกอย่างครับ แต่ว่า ก็จัดจัดว่าดี นะครับ นี่ครับผมตั้งกล้อง ไว้ถ่ายทอดไปด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนอีกคนหนึ่งเขาก็ดูผ่าน ผ่าน กล้องวิดีโอนี้